เอ๊กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะทุกคนทำกับข้าวกินกันเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็เปิดตัวยิ่งใหญ่แบบระเบิดลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำกับข้าวกินกันคือเมนูไก่ต้มราดซีอิ๊วนะคะ หรือว่าบางที่ก็จะเรียกว่าไก่เบตงนะคะ แต่ว่าที่บ้านขอเรียกเป็นไก่ต้มราดซีอิ๊วแล้วกันนะคะ อันดับแรกเราไปกันเลยแล้วกันนะทุกคน เราก็เตรียมหอมนะคะ ต้นหอมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หั่นประมาณความยาวประมาณสัก สองถึงสาม นิ้วนะคะ แล้วก็ซอยตามยาวแบบนี้เลยค่ะ ซอยซอยซอยแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เราก็จะแช่น้ำเย็นนะคะ หรือว่าน้ำน้ำที่ผสมน้ำแข็งให้เย็นๆเลยค่ะ เย็นจัดเลยนะคะ หอมเราก็จะได้สดแล้วมันก็จะเป็นงอนๆนะคะ เป็นเป็นเส้นๆสวยงามเอาไว้นะคะ ไว้โรยหน้าไก่ต้มราดซีอิ๊วของเรานะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะแช่น้ำเย็นแบบนี้เลยนะ จากนั้นเราก็มีครกคู่ใจเรากลับมาแล้วค่ะทุกคน เราก็จะโขลกกระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมไทยนะคะ ประมาณสักครึ่งถ้วยน้ำจิ้มนะคะ หรือประมาณมากกว่านิดนึงก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะ เพราะว่าเราโขลกนี้เราจะเอาไปเจียวนะคะ เจียวไว้ราดด้านบนนะคะ โรยด้านบนของไก่ของเรานี่เองนะคะ พอโขลกเสร็จแล้วเราก็พักไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำน้ำจิ้มนะคะ วันนี้เราก็จะทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่ละค่ะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่นะคะ กระเทียมไทยกับพริกนะคะ เผ็ดตามต้องการเลยค่ะ โขลกโขลกโขลกนะคะ โขลกเสร็จแล้วนะคะ ละเอียดพอสมควรตามต้องการแล้วเราก็ใส่ขิงนะคะ ขิงแก่นะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะ วันนี้เราปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสี แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ทุกคน เปรี้ยวเค็มหวานเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ แต่วันนี้เราใช้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายไม่ขัดสีประมาณหนึ่งช้อนกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงด้วยเต้าเจี้ยวอีกสามช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูหมักจากสับปะรดอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้ค่ะ รสชาติที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้าทุกคนชอบเค็มชอบหวานชอบเปรี้ยวก็เพิ่มรสปริมาณของเครื่องปรุงตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะบีบมะนาวด้วยนะคะ ให้หอมกลิ่นมะนาวนะคะ ที่บ้านเราจะบีบมะนาวนิดนึงนะทุกคน น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถ้วยนะคะ จากนั้นบางคนก็จะเอาไปต้มนะคะ หรือบางคนก็เอาไปเวฟนะคะ วันนี้เราขอไปเวฟให้สุกให้เดือดให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวนะคะ สุดท้ายเลยให้หอมมะนาว ซึ่งความเปรี้ยวเราก็จะเปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ หอมมะนาวด้วยนะคะ เพราะตอนที่เราปรุงเราปรุงแล้วก็เผื่อมะนาวไว้แล้วนะทุกคน ก็จะได้นะคะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบหอมมะนาวด้วยนะทุกคน หลังจากนี้เราก็จะเจียวกระเทียมกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมอย่างที่เราต้องการ แล้วก็พักไว้เลยทุกคนตามคลิปเลยนะ กระเทียมเราก็สุกเหลืองนะคะ พักไว้แบบที่เห็นเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งเตานะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่หม้อหรือกระทะก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ไก่นะคะ ที่เราจะต้มนะคะ ลงไป วันนี้เราใช้ส่วนของสะโพกนะคะ แล้วก็อกนะคะ สะโพกเราได้ทำการเลาะกระดูกออกไปแล้วนะ ทุกคนที่เห็น เราต้องลงน้ำเดือดๆนะที่รัก แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็จะสุกแบบนี้แล้วแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมนะคะ กระมังใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำแข็งให้เย็นจัดเลยนะคะ แล้วเราก็เอาไก่ที่เราต้มสุกนะคะ ใส่ลงไปเพื่อน็อกนะคะ ให้หนังตึง แล้วก็ให้เนื้อไก่ของเรายังชุ่มๆอยู่นะคะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไก่เราก็น็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นได้ที่สักหน่อยแล้วเราก็หั่นเลยค่ะ หั่นใส่จานนะคะ เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะทุกคน ไก่เราก็จะหนังตึง หนังไม่แห้งนะคะ เนื้อก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ ทุกคนแบบนี้เลย หั่นนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เราเลยนะเลยนะจ๊ะ เพราะเราทำกินที่บ้านนะจ๊ะทุกคน เอาที่เราพอใจเลยจ้ะสาวๆ แบบนี้จ้า ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมซีอิ๊วราดนะคะ เราจะมีซีอิ๊วราดสูตรของเราก็คือเอาน้ำต้มไก่นะคะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ เราใช้ซีอิ๊วยี่ห้อนี้นะคะทุกคน แต่เราใช้สองแบบก็คือที่บ้านเรากินอยู่สองแบบก็คือแบบซูพีเรียกับแบบพรีเมียมนะคะ แต่ถ้าเวลาเราทำไก่ต้มราดซีอิ๊วเราจะใช้เป็นซูพีเรียนะคะ เพราะมันจะออกหวานปลาแรมปลาแรมนิดนึงติดลิ้นนะคะทุกคน เราก็จะใช้น้ำซุปนะคะสามช้อนโต๊ะแล้วก็ต่อซีอิ๊วรุ่นซูพีเรียหนึ่งช้อนโต๊ะ เราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ เราทำกินนะคะทุกคน <laughs> เราทำกินเราก็อยากจะบอกว่ายี่ห้อนี้ถ้าทำเป็นไก่แบบนี้อร่อยจริงๆทุกคน มันจะไม่เค็มมากเกินไป แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ซีอิ๊วขาวหรือของอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็ ปรุงผสมดูว่าชอบเค็มมากเค็มน้อยแค่ไหนนะคะทุกคน เราก็เอาไปราดบนไก่ที่เราสับไว้แล้วในจานนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยทุกคน อาจจะอร่อยมากเลยนะ เราเจียวเองแบบนี้ ใส่กระเทียมเจียวเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยหอมนะคะ ต้นหอมที่เราซอยไว้นะคะ แช่น้ำเย็นนะคะ เราเอาเอาออกจากน้ำแล้วนะให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็โรยไปเลยค่ะ เราก็จะได้ไก่ต้มราดซีอิ๊วแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ขอบคุณจริงๆกับทุกการติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเราต่อไปนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน